อยากได้ไฟเพราะว่าอยากจัดปฏิบัติธรรมจังเสียก็บ่ขาดไฟ เป็นการเป็นงานจังเสียก็ลำบาก ไม่ออกก็ ลำบากเวลามาจำศีลมาปฏิบัติธรรมก็คือว่าก็สิบ่ บ้านเฮาก็บ่ ไกลจากบ้านเท่าใดประมาณกิโลกว่าๆนี่ก็ลำบากอยู่ใช้ โซลาร์เซลล์เลยสิมีความตั้งใจว่าสิขอผ้าป่า ขอผ้าป่าไฟฟ้า ก็สิ คิดว่าสิ ประมาณเดือน5นี่ล่ะสิจัดใส่เดือน5วันที่10นี่ล่ะขอ ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ตามหมายเลขบัญชีก็ได้คือเฮาสิพิมพ์ซองผ้าป่านี่ก็สิแจก ตีหมายเลขบัญชีเข้าไปนำไผบ่มีโอกาสมาหรือว่ามา ยากจังซี่ก็โอนเข้าบัญชีก็ได้สะดวกเป็นบัญชีวัด ท่านกาอาตมาภาพก็ขอให้ ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยมาร่วมอนุโมทนาครั้งนี้มี จิตเป็นกุศล ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา สิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จทุกประการ แก่ญาติโยมทุกผู้ทุกคน